คิดว่าไม่น่ากล้า ส่วนตัวนะรู้สึกว่าเออมันอาจจะยังไม่มั่นใจอะค่ะยี่ห้อเดียวกันอาจจะชัวร์กว่าหรือเปล่า
แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็คิดว่าคงจะต้องฉีดอะครับ
แล้วการฉีดแบบไขว้นี่มันทำได้จริงๆใช่ปะครับ
ก่อนอื่นผมอยากจะอธิบายหลักการคร่าวๆให้ทุกคนเข้าใจซะก่อนว่าที่มาที่ไปของการฉีดวัคซีนไขว้คืออะไร ก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยองค์การอนามัยโลกยังแนะนำ ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งยี่ห้ออะไรประเภทอะไรเข็มที่สองก็ต้องให้เหมือนกันแต่หลังจากนั้นพอเริ่มมีเชื้อที่มีการกลายพันธุ์กันไปเรื่อยๆโดยเฉพาะยิ่งสายพันธุ์เดลต้าที่มันแพร่กระจายได้เร็วมากก็เริ่มมีการมองกันว่าถ้าเราสามารถฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งกับเข็มสองที่มีกลไกในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเราคนละระบบมันน่าจะดีกว่าไปกระตุ้นด้วยกลไกเดียวงั้นถ้าเราจับคู่ได้ดีพอภูมิคุ้มกันเราก็จะขึ้นมาได้เร็วงั้นโดยอาศัยสองหลักอย่างนี้แหละอันที่หนึ่งจับคู่ที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันคนละระบบอันที่สองจับคู่ที่ทำให้ฉีดสองเข็มได้เร็วเพื่อทำให้ภูมิคุ้มกันเราเร็วเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีก็เลยเกิดการนำมาซึ่งการฉีดวัคซีนไขว้ครับ
ถ้าเข็มที่หนึ่งฉีดซีโนแวค แล้วเข็มที่สองฉีดแอสตราเซเนกา สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ข้อมูลของจุฬากับกรมวิทยาศาสตร์ออกมาแล้วภูมิคุ้มกันดีกว่าฉีดไซโนแวคสองเข็มและมันได้เร็วตรงที่ว่าไซโนแวคเสร็จอีกสามอาทิตย์เราฉีดเข็มสองได้เลยคือฉีดแอสตราเซเนกาและอีกสองอาทิตย์หลังจากนั้นภูมิคุ้มกันเราน่าจะสูงพอแล้วนั่นคือวันแรกที่เริ่มฉีดไปประมาณห้าอาทิตย์ภูมิเราน่าจะสู้รบปรบมือได้ละงั้นผมคิดว่ามันเป็นคู่ที่เร็วครับ
ถ้าฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่หนึ่งแล้วเข็มที่สองฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สามารถทำได้ไหมคะ
จริงๆคู่ที่น่าจะดีที่สุดในทางทฤษฎีคือฉีด viral vector ในเมืองไทยก็คือแอสตราเซเนกาและตามด้วยฉีด messenger อาร์ เอ็น เอ ซึ่งเมืองไทยตอนนี้ที่มาก็จะกลายเป็นไฟเซอร์คู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่ดีที่สุดเพราะคู่นี้หนึ่งสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันทั้งได้ทั้งสองระบบได้เป็นอย่างดีและใช้เวลาห่างกันไม่นานจนเกินไปและก็จะเป็นคู่ผสมที่มีระบบภูมิคุ้มกันกระตุ้นได้ดีกว่าการฉีดแบบเดียวกันแม้กระทั่งแอสตราเซเนกาสองเข็มก็ยังสู้แอสตราเซเนกาบวกกับไฟเซอร์ไม่ได้
แล้วถ้าเกิดได้รับวัคซีนซีโนแวคครบสองโดสแล้ว เราสามารถกระตุ้นด้วยแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สามได้ไหมคะ
ก็ต้องบอกนะครับว่า ตอนนี้ข้อมูลที่เรามีคือว่าถ้าฉีดไซโนแวคเข็มหนึ่งเข็มสองเรียบร้อยภูมิคุ้มกันที่ขึ้นไปมันจะลง แล้วมันลงไปถึงจุดที่อาจจะไม่เพียงพอเราไม่อยากให้ต่ำจนป้องกันไม่ได้แล้วค่อยฉีดเพราะฉะนั้นควรจะถูกกระตุ้นด้วยวัคซีนเข็มที่สามตอนนี้วัคซีนเข็มที่สามหลักการใหญ่ๆก็ต้องกระตุ้นด้วยกลไกที่แตกต่างไปจากไซโนแวคทุกครั้งที่เวลาผมพูดถึงไซโนแวคผมหมายความถึงไซโนฟาร์มด้วยนะครับเพราะสองอย่างนี้ใช้เทคโนโลยีเดียวกันเลยคือใช้เชื้อตายงั้นก็ต้องไปกระตุ้นอีกระบบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแอสตราเซเนกาก็ได้ไฟเซอร์ก็ได้งั้นเข็มสามเป็นได้ทั้งสองอย่าง ก็จากผลจากงานวิจัยทั้งหลายที่ทำงานวิจัยถูกต้องตามระเบียบงานวิจัยทั้งหลายผมยืนยันนะครับผลการฉีดวัคซีนไขว้ชัวร์ครับชัวร์แน่ๆว่าข้อมูลได้ดีแล้วก็แชร์ได้เพราะสิ่งที่เรามั่นใจเราก็อยากให้สังคมได้รับทราบครับ